จังหวัดพิจิตรจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคลัมปี สกิน วันที่ 10 มิถุนายน 2564 นายบุญศักดิ์ เกลียวกมลทัต ปศุสัตว์จังหวัดพิจิตร มอบหมายให้ นายปราโมทย์ ค่ายชัยภูมิ หัวหน้ากลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์ พร้อมปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่ จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคลัมปี สกิน ณ ศาลาพอเพียง หมู่ 9 บ้านในห้วย ตำบลท้ายน้ำ อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ทั้งนี้ นายชูศักดิ์ ชุนเกาะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นายเทวัญ รัตนะ ปศุสัตว์เขต 6 นายวัฒนา เจริญจิตร นายอำเภอโพทะเล นางสาววรรณา พึ่งเพียร หัวหน้ากองส่งเสริมการเลี้ยงโคนมภาคเหนือตอนล่าง นำหน่วยงานราชการในพื้นที่ได้แก่ สหกรณ์จังหวัดพิจิตร ด่านกักกันสัตว์พิจิตร ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์พิจิตร สาธารณสุขอำเภอโพทะเล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายน้ำ จัดกิจกรรมอันประกอบด้วย การให้ความรู้เกี่ยวกับโรคลัมปี สกิน การมอบเสบียงอาหารสัตว์ มอบยาฆ่าเชื้อโรค มอบยาปฏิชีวนะ มอบแร่ธาตุบำรุงร่างกาย และบริการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรค ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงพาหะนำโรค เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมของสหกรณ์การเกษตรโคนมจังหวัดพิจิตร